อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่ง
ไม่เท่าแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณป้าจับตัวคุณจักรไปจริงๆ
แน่ใจสิวะ เอ็งอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลย เดี๋ยวเจอนางโฉมเอ็งก็รู้ความจริงเองแล้วนะ ตอนนี้รีบไปกันเถอะ เฮ้ย สมิงดง สู้มันด้วยมือเปล่านี่นะวะ จบ เฮ้ย ไอ้พ่อ เฮ้ยไอ้พ่อ ไปหยิบมีดยามให้หน่อยแล้ว ไอ้ เฮ้ย เร็วสิวะ จะรอให้มันกินกูก่อนหรือไง นี่มันมากมันนะอี สมิงดง เฮ้ยได้ยัง โถ่เอ้ยไอ้พ่อ พี่บุญโฮม เขาแก้แค้นให้พี่บุญโฮมสำเร็จแล้ว
นี่แหละครับห้องคุณป้า
เอ็งหลบออกไปก่อน
ทำไมล่ะครับ
ถ้ายังไม่อยากตายทำตามที่ข้าบอก
เกิดอะไรขึ้น
มีมารมาขัดขวางเรา
ชอม
คุณป้ามีเวทมนต์ด้วยเหรอเนี่ย
นี่แหละแกไม่รอดแน่
หยุดนะ ถ้าเจ้าทำร้ายคนรักของข้า ข้าจะฆ่าเจ้า
เอ็งโดนมนต์เสน่ห์นางโฉมข้าจะช่วยเจ้าเอง
อนิทิตา ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหม อย่าทำร้ายคนรักของข้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พงษ์นคร นี่ แกยังไม่ตายเหรอ
โทษนะครับคุณจักร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เอาไปกันต่อดีกว่าครับ
สินโทรอด้วย รอข้าด้วย
อนิทิตา เจ้าเจ้าอย่าตามไปเลย เข้าไปพักข้างในก่อนเถอะ
คุณจักร คุณแม่
อนิลทิตา เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วข้าจะตามหมอได้จากที่ใด
ไม่ต้องหรอก เจ็บแค่เนี้ย นั่งสมาธิเพียงชั่วข้ามคืนข้าก็หายแล้ว ท่านช่วยพาข้าไปที่โต๊ะบูชา แล้วท่านก็ไปนอนพักเถิด
เจ้าเจ็บอย่างนี้ แล้วข้าจะหลับได้อย่างไร ข้าจะนั่งเฝ้าดูเจ้านั่งสมาธิ และพอเจ้าหาย เราจะนอนพักด้วยกัน
ท่านช่างดีกับข้าเหลือเกิน
คุณจักร ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะรักกับคุณแม่แบบนี้